สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ขุนแผนทรงพลใหญ่ หน้าตาสวยๆแบบนี้ ทักทายทุกคนนะครับ กับ พระสวยเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ วันนี้ ได้ขุนแผนทรงพลใหญ่เนื้อจัดจ้านมากนะครับ ก็ มาทำคลิป นะ เดี๋ยวเราแยกพระเป็นองค์องค์ดีกว่านะ แยกพระเป็นองค์องค์ดีกว่า จะได้ มีคลิปเป็นของตัวเองเวลาที่ลูกค้าซื้อหาไปแล้วนะครับ เผื่อว่าเบื่อเบื่อก็ จะได้มานั่งดูพระของตัวเองใน YouTube นะครับ ฝากด้วยกดติดตามกันไว้กับเพจบ้านกูมีดีนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ พระสวยมากนะครับ พระสวยมากมีหน้าตานะครับ ยังเห็น ปากนิดจมูกหน่อยนะครับ ในพิมพ์เทวดาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เรียก หน้าเทวดาแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้สวยดูง่ายนะครับ เป็นพระ ขุนแผนทรงพลใหญ่ยุคต้นนะครับ เป็น ทรงพลใหญ่ยุคต้น เนื้อหนาล่ำนะครับ แล้วก็ พระแบบว่าสวยงามมากนะครับ แท้ตาเปล่ากันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ จะได้อัปเดต จะได้อัปโหลดได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆ ลูกศิษย์ลูกหา กำลังมองหาพระขุนแผนหรือว่าพระพิมพ์ไหนก็ตามนะครับ จะได้เซฟเก็บไว้ได้นะครับ ว่าเราชอบพระพิมพ์นี้เราอาจจะเซฟเก็บไว้ดูนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ แบบนี้ ส่วนใครที่อยากจะแบ่งปัน อยากจะเช่าหาบูชา ก็ พี่ก็แอดไลน์มานะครับที่ 065 714 7414 หรือว่า ไลน์ของเพจบ้านกูมีดีนะครับ ก็ 098 727 1062 นะครับ มี 2 เบอร์นะครับ เบอร์ไลน์ ติดต่อได้ทั้งช่องทางไลน์แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ ผมเกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับ นี่ครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ ชอบแบบนี้รีบติดต่อกลับมาด่วนๆนะครับ หลายคนบอกว่า เจอทีไรทักไปทีไรไม่ทันสักที สาเหตุที่ไม่ทัน 1 คือ พระผม นำมาเป็นพระแท้ดูง่าย ก็เลยไม่ยากในการตัดสินใจประกอบกับราคาไม่แพงนะครับ ผมไม่เคยเอาเปรียบลูกค้า ซื้อจริงส่งจริงนะครับ ชัดเจนในการทำมาค้าขาย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่พระผมลงไปแล้วจะมีลูกค้าเนี่ยโทรมาปิดกันเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจองค์นี้ก็ราคาเบาบางๆนะครับ ตัดสินใจแล้วโทรมาครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่เนื้อดินนะครับราวปี 2500 นะครับแบบนี้ สวยๆโดนๆ